สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีทักทายกันนะครับผมตอนเด็กๆนะครับผมของวันศุกร์นะครับผมที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับผม วันนี้ก็ เป็นมื้อเลขออกน้ำนะครับผมผู้ใดถือเลขเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้มี เหตุการณ์นะครับผมช่วงแรงๆก็มีฝนตกลงมาก็ ค่อนข้างแห้งนะครับผม วันนี้ก็ ออเดอร์เด้งดีครับมื้อนี้ออเดอร์เด้งดีหลายนะครับผมเพราะว่าไรเดอร์ก็เข้าบ้านกันไป ส่วนหลายแล้วนะครับผมเหลือส่วนหน่อยนะครับผมอยู่รับงานนะครับผม วันนี้ก็ บ่าวโจ้ก็ เขาไปหลบฝนสักพักนึงแล้วนะครับผมก็ออกมาใหม่นะครับผมพอดีเห็นออเดอร์มันเด้งข้างหลายนะครับผมยัน ลูกค้าหิวข้าวนะครับผมก็เลยออกมารับออเดอร์มาส่ง ลูกค้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับผม 3 ทุ่ม 35 นาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้ ยอดยังบ่ถึง เป้าเลยนะครับผมขาดอีกหลายบาทอยู่นะครับก็เลย มาเร่งทำยอดนะครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวตอนนี้เขาก็ไปรับอาหารนะครับผมร้าน บ่าวอีสานนะครับผมบ่าวอีสานส้มตำลาบก้อยนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับผม มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ได้รับอาหารเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับผม เดี๋ยวเอา ถุงก๊อบแก๊บออกก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนมันก็ หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งข้อความบอก ลูกค้าก่อนนะครับผมว่าเราได้อาหารแล้วนะครับผมแล้วก็ ถามว่าที่อยู่ที่จัดส่งตรงหมุดบ่นะครับผม ฝนตกแห้งเติบได้ครับพี่เนี่ยพี่น้อง ในเมืองก็ถือว่า ท่วมเลยนะครับผม ครับ หลังจากที่ส่งลูกค้าเสร็จนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับผมรอดูเดี๋ยวออเดอร์จะเด้งเข้านะครับ นี่ครับผมมาแล้วครับ อันนี้น่าจะอยู่ไกลอยู่นะครับ อยู่แถว ประชาสันตินะครับผม ประชาสันติซอยสามัคคีนะครับผมก็ ไกลเติบนะครับถ้าไปรับก็ประมาณ5 โลนะครับแต่ว่าส่งใกล้อยู่ครับส่งประมาณ2 โลกว่าๆนะครับผม มีคนรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไข่เจียวพุงกางนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วนะครับผมก็ได้เวลากลับบ้านนะครับผมกับเมื่อนี้ก็บ่ได้หลายนะครับผมได้800กว่าบาทนะครับผมเพราะว่า หลบฝนอยู่ค่อนข้างโดนในจักหน่อยนะครับผมแล้วก็ ตอนเช้าก็บ่ได้ออกมาเช้านะครับผมถ้าออกมาเช้ามันก็จะได้เงิน เร็วนะครับ ก็สำหรับการกดงานช่วง ฝนตกมันก็จะ มีงานหลายนะครับผมเพราะว่าไรเดอร์มันหน่อยนะครับไรเดอร์มันหนีกลับบ้านเบิดนะครับผม แต่ว่า อันคนสั่งเนี่ยคนสั่งก็สั่งหลายนะครับผม วันนี้ก่อนจากกันไปนะครับผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับผมเอามา บอกกันนะครับผมในการขับรถช่วงหน้าฝนนะครับผมก็คือที่ผมใส่อยู่นี่ก็คือจะปล่อย ลมยางรถนะครับผมออกครึ่งหนึ่งนะครับผม สมมติว่าเราเติมเต็มที่เลยนะครับผมเราเติมปกติ30ปอนด์นะครับผมเราก็จะ ปล่อยออกนะครับผมให้เหลือแค่15ปอนด์นะครับเพื่อเฮ็ดให้ยางรถมันเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับผม เคยเห็นแล้วครับผมคนที่ ขับรถยางแข็งๆนี่ครับผมช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับผมพื้นถนนมันก็จะเป็น ฝุ่นเป็นขี้เลนนะครับผมเวลาเข้าโค้งนี่ก็คือปัดไปเลยนะครับผม ก็ค่อยๆขับนะครับผมค่อยๆขับช่วงฝนตกก็ค่อยๆขับถ้าทางที่ดีก็บ่ต้องขับเลยนะครับผม ก็ถ้าให้ฝนมันเซา ตกหยุดตกก่อนนะครับผมก็ยัง กลับมาขับใหม่นะครับ ครับมื้อนี้ก็ เดึกแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้นำเลยด้วยครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ